การศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา หรือโควิด สิบเก้า ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐ จะมีรายละเอียดอย่างไรนั้น ไปชมกันเลยค่ะ ด้านการจัดการเรียนการสอน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา หรือโควิด สิบเก้า สพฐ กำหนดรูปแบบการจัดการเรียนการสอนทั้งหมด ห้า รูปแบบได้แก่ หนึ่ง ออนไซต์ เป็นการจัดการเรียนการสอนแบบปกติที่โรงเรียน จะมีการปรับการสอนโดยใช้หลักสูตรที่ยืดหยุ่น ซึ่งจะดำเนินการในรูปแบบนี้ได้ โรงเรียนจะต้องผ่านเงื่อนไขอย่างน้อยหนึ่งข้อ คือ นักเรียนไม่มีอุปกรณ์การเรียนทางไกล ไม่มีผู้ปกครองดูแล เป็นโรงเรียนขนาดเล็กหรือกลางที่สามารถจัดการเรียนการสอนที่เว้นระยะห่างได้ และโรงเรียนไม่อยู่ในพื้นที่แพร่ระบาดของโรค สอง On Air เป็นการจัดการเรียนการสอนผ่านระบบโทรทัศน์ ดี แอล ที วี นักเรียนสามารถเรียนด้วยตนเอง โดยเตรียมแบบฝึก ใบงาน ให้สอดคล้องกับ ดี แอล ที วี สาม On Demand เป็นการจัดการเรียนการสอนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ นักเรียนสามารถเรียน อ่าน ฟัง ดู ฝึกแก้โจทย์ปัญหาได้ด้วยตนเอง สี่ ออนไลน์ เป็นการจัดการเรียนการสอนแบบถ่ายทอดสด นักเรียนสามารถถามตอบกับครูได้แบบเรียลไทม์ ห้า On Hand เป็นการจัดการเรียนการสอนด้วยการนำเอกสาร หรือสื่อการเรียนรู้ไปส่งให้ที่บ้านของนักเรียนทำด้วยตนเอง โดยมีผู้ปกครองช่วยดูแลระหว่างเรียน ด้านความปลอดภัยของนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญ สพฐ กำหนดให้สถานศึกษาดำเนินการตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข และศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือสบค อย่างเข้มงวด และสามารถศึกษาข้อมูลจากคู่มือดูแลตัวเองสำหรับประชาชนของสำนักงานกองทุนสนับสนุน การสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส และมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สำหรับสถานศึกษาสังกัดสพฐ ซึ่งโรงเรียนสามารถเลือกรูปแบบการจัดการเรียนการสอนตามมาตรการแนวปฏิบัติของสถานศึกษาเพื่อดำเนินการเปิดเรียนดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด สีแดงเข้ม ให้จัดการเรียนการสอนเฉพาะรูปแบบทางไกล คือ On Air ออนไลน์ On Demand และ On Hand ผ่านทางไปรษณีย์เท่านั้น โดยสามารถผสมผสานรูปแบบได้ตามความเหมาะสม สอง โรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุด สีแดง และพื้นที่ควบคุม สีส้ม สามารถเลือกจัดการเรียนการสอนได้ทั้ง ห้า รูปแบบ ผสมผสานรูปแบบได้ตามความเหมาะสม โดยรูปแบบ onsite นั้น โรงเรียนต้องผ่านเกณฑ์การประเมินความพร้อมของระบบไทย Stop COVID Plus หรือ ที เอส ซี Plus ครบทั้ง สี่สิบสี่ ข้อ และได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดก่อน ทั้งนี้โรงเรียนในสังกัดของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ต้องปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข และสบคโดยเคร่งครัด เพื่อให้การเปิดภาคเรียนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่กระทบต่อสุขภาพ และคุณภาพการเรียนของผู้เรียนนะคะ สามารถดูรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่